ถ้าต้องการที่สูงขึ้นก็ ปรับมาที่ตรงกลาง ครับตรงกลางก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับความถี่เนาะ ตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่ตรงกลางเลยก็ได้ แล้วก็ปรับตัวนี้ไปอีก ความถี่ก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นเราไม่ต้องไปปรับอะไรมากเฉพาะปรับตัวนี้นะครับ ก็สามารถหมุนเฉพาะตัวนี้ได้เลย เราใช้ขนาดนี้แล้วก็เลือกมาตรงนี้นะครับ โดยที่ตรงนี้ตั้งไว้แล้วนะครับ ก็ อย่างเช่นนะครับ ความถี่ระดับ แบบกระตุกนะครับ ก็จะสั่นนะครับสั่น ถ้ามันสั่นมากก็ลดตัวนี้ลงนะครับ กระพริบมากนะครับแบบกระตุกนะครับ อย่างเช่นถ้าเรานะครับ ความถี่อีกระดับหนึ่งที่ตั้งไว้ที่10นาที20นาทีนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ กดตัวนี้หรือปิดตัวนี้นะครับ ตั้งตัวนี้ไว้เลยซ้ายหรือบ่ายโมง3โมงนะครับบ่าย2โมงก็ได้ หลังจากนั้นก็มาเลือกแค่ ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ หรือจะปิดตัวนี้ มาเลือกตัวนี้ถี่ขึ้นไปอีกแต่เราไม่ต้องใช้ตัวนี้ ก็มาเลือกแค่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ไอ้ตัวนี้คนที่ชอบความถี่หลากหลายหรือว่าแตกต่างนะครับว่า ชอบเล่นชอบปรับนะครับ ก็เลยสั่งทำแบบนี้ผมก็เลยทำแบบนี้ให้นะครับ เป็นปุ่มให้เลือกแบบนี้เลย ว่าต้องการอะไรยังไงก็ไปวัดค่าเอาเองนะครับ ไปวัดค่าได้ตาม สายนี้ได้เลยนะครับ วัดได้ตามสายนี้เลย ก็คีบวัด เปอร์เซ็นต์ของความถี่นะครับ จะลองโหลดกระแสให้ดูโดยประมาณก่อน แล้วจะไปลองแบตจริงนะครับ ก็ผมจะลองกับตัวนี้เลย นะครับ ลองโหลดค่าตัวนี้ดูก่อนนะครับ ก็ ปรับกระแสนะครับปรับโวลต์นะครับ18 โวลต์นะครับโดยประมาณเนาะ17 กว่า 18 นะครับ ก็โหลดกระแสนะครับ17 แอมป์นะครับ แดงนะครับ 17 แอมป์โดยประมาณนะครับ แอมป์นะครับ ตัวนี้แอมป์เนาะ ตัวนี้โวลต์นะครับ ตัวนี้แอมป์นะครับ 17 แอมป์นะ 17.3 นะครับ ตัวนี้ก็คือกำลังวัตต์นะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์เนาะ ขาดครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ตัวนี้ขาดลวดขาดนะครับ ผมลองขาดนี่ตัวที่3นะ ตัวนี้ขาด ตัวนี้ก็ขาดนะครับนี่เริ่มขาดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว เหลือแค่2ตัวนี้ ต้องมาซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทดลองงานนะครับ ทดลองช็อตโหลดนะครับ ขาดไปแล้วนะครับ